คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมชื่อก้า วันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Lumber Tycoon นะเคยอัดไปแล้วนะฮะตอนนี้ผมทำ YouTube ใหม่ๆนะวันนี้เราจะมาเล่นต่อนะ นี่กดอันนี้นะคืออันที่หนึ่งนะแล้วก็โหลดอันนี้นะคืออย่าลืมนะฮะ ถ้ามากดไปที่เมนูด้านบนหัวนะฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคือผมได้ซื้อบ้านสร้างบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะ คือผม ก่อนหน้านี้ผมได้ไปดูคลิป ที่ผมอัดแมปนี้ไปปุ๊บผมก็เลยอยากกลับมาเล่นนะ ฮะอาจจะดูโง่ๆหน่อยนะคำพูดแต่ อยากกลับมาจริงๆนะ ไกลเกินไกลเกิน นี่ ตรงนี้ เซฟตรงนั้นนะ แล้วบ้านกูอยู่ไหน นี่นะโหลดมาจะเห็นได้ว่าผมได้สร้างอะไรไว้หลายๆอย่างแล้วนะ แล้วก็ได้ซื้อรถ ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ มีผมปิดเสียงว่าเกมนี้ เจ้าภาพไม่น่าจะมีนะฮะ แต่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวผมขอลดทางฟังผมก่อนแป๊บหนึ่ง นะแค่นี้พอแล้วก็เราจะต้องขับรถไปตัดไม้ต่อนะเหมือน เรื่องธรรมดาแต่ว่า จะบอกว่านะถ้าเราสร้างบ้านนะก็คือ เรานะจะไม่ต้องทำอะไรมากนะก็คือจะได้เงินเพิ่มนะ หมายถึงแบบทั้งที่ดื่มซื้อรถอะไรแบบนี้อันนั้นก็คือ เรื่องของและนี่เป็นอะไรอีก อ้าวตัดออกแล้วนี่ นะ แล้วก็เห็นเครื่องนี้ไหมครับคือผมจะต้องตัดแล้วผมก็เอาเข้าทางนี้ใช่ไหม รอไปนะคือ ผมก็ไม่ได้อัดนานแล้วเกมนี้เนี่ย เพราะความจริงผมอยากอัด part เดียวแต่ว่าผมมาดูคลิปตัวเองอยากอัดต่อ นะฮะตัด หักไปดิหักไปนะ ผมจะบอกผมจะซื้อใหม่ซื้อ ไม้ใหม่โคตรจะเยอะนะ วางไว้ตรงเอ้ย วางไว้ตรงนี้ เอ้ย ตอบให้กูหน่อยเถอะนะฮะมันก็จะเป็น นี่ฮะหยอดเข้าไปฮะหยอดข้าวต้มนะฮะไม่ใช่หยอดอะไรมาก นะฮะเราจะเปิดเสียงแค่นิดเดียวนะผมคิดว่าเพลงมันไม่น่าจะดัง แต่ถ้าดังติดลิขสิทธิ์นะฮะ เนี่ยคืออาจจะเห็นได้ว่าแบบผมตัดแป๊บเดียวได้นะ อาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยกูโปหรือเปล่าไม่ได้โปนะฮะคือ ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบนะได้ไม้โคตร สุดจะใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้โคตรสุดนะฮะ โหตัดนิดเดียวพัง แล้วผมก็ต้องหอบขึ้นรถอีกนะฮะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมเอาใส่รถอะ นะ มันช่วยให้ได้เงินเยอะขึ้นนะ ก็แนะนำซื้อไปด้วย นี่มันแหลกๆวะ เราไปตรงนี้หนึ่งนะ แล้วก็อันนี้อันที่สองนะเดี๋ยวใส่รถไว้ทีละอัน คือผมจะไม่เอาใส่มากนะเพราะว่าตอนนั้นผมใส่มากปุ๊บมันล้นเลยอะนะมันจะคิดว่าผมได้เล่นเยอะไหมไม่ได้เล่นเยอะนะแค่ได้เงิน400กว่าบาทเอง ลืมกด save ไว้ด้วยนะ คือกด save ตรงเมนูแล้วก็กด save ไปเลยฮะ ไม่ดีคือกดเข้าไปปุ๊บ กูเขาว่าโหลดนะ แต่ตรงนี้ตัดยากจริง เรียบร้อยนะคือ รถนะซื้อมากี่ร้อยแล้วกูจำไม่ได้นะ ที่ดิน100นะอย่าลืมซื้อด้วย สำหรับใครที่อยากได้ที่ดินนะ <laughs> ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องอยากนะ หยอดข้าวต้มไปต่อ ไอตัวนี้เอากูตัดตอนไหนวะ จำไม่ได้นะ ทำไมมันมืดๆวะ ไม่รู้นะแต่ช่างหัวมันก่อน คือผมจะบอกว่ากวดตอนเช้านะเฮ้ย คือสำหรับใครที่แบบได้ปิดโควิดก็ เสียใจด้วยนะฮะที่ไม่ได้ไปเรียน แต่ก็ไม่ค่อยเสียใจหรอก เอาไว้แค่นี้ก่อน คือมาพวกนี้คือ อันนี้คือสร้างบ้านนะคือเราต้องเอาไป รอไว้ตรงนี้มันก็ขึ้น50 60แต่ มันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก่อนไว้เปิดแสงนะครับแป๊บหนึ่ง สวยฮะ แล้วก็ เขาเอาไปขายนะฮะ คือ อุ้ย เอาบ้านกูหาย ไม่ใช่บ้านหายดิร้านขายของหาย นั่นร้านอะไรวะไม่รู้อะไม่ได้เล่นนาน อย่าบอกนะบ้านกูอยู่ไกลมาก ตรงนั้นปะจำไม่ได้ เฮ้ยร้านอะไรอะ โอ้เขาปรับใหม่เหรอ เฮ้ย ดีใจนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมก็ดีใจด้วยจริงๆเกมนี้เฮ้ยเขาอัปเดตใหม่เหรอ ร้านอะไรไม่รู้เลย เดี๋ยวเราดรอปไว้นะ ได้เงินกี่บาทวะคือจริงๆไม่ใช่ไหมแต่เฮ้ย จะติดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ถ้ามีเสียงไก่ผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ยังไม่ได้ตอนนี้ตอนเช้าโอเค เรียบร้อยนะ ติดหนึบอีก ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยนี่ของกูนะ เข้าไปได้ละ เดี๋ยวทีเอฟก็น่าจะแก้บั๊กให้ เฮ้ย อะไรเนี่ย จะติดอย่างนี้ทำไม มากูดรอปไว้เลยอ่ะ ได้เงินอย่างว่าเมื่อกี้ ไม่รู้นะเดี๋ยว เอาอีกก่อนเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะผมได้เงินเปล่า โอเคทำไมมันแหลกๆวะรู้สึกกันอะ เข้าไปเลย เอ้า ผมไม่ได้เงินเหรอ นี่มันบ้านคนอื่น ขออนุญาตอย่าสุดแป๊บหนึ่งนะ